เอาเลยนะครับ สวัสดีชาว gamer ทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมแม็กนี่คือรายการ LGG Legendsgamer นะครับ อันนี้อยู่กับเกมเนี่ย The อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็หามาเล่นนะ มันเล่นไงวะ กลับไงโอเคสตาร์ทเกมมาเลย เกมนี้เดี๋ยวก็เอาลิงก์หลบไปด้านล่างนะครับ เห็นมันน่าเล่นดี มันนี้อ่านแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้ ผมเน้นแคสอย่างเดียว เพราะว่าแปลไม่ได้ อ่านออกนะครับ แต่แปลไม่ได้ โอ้แย่ เขียนว่าไม่รู้เลย น่าจะเป็นเรื่องราว จากโลกเกมแล้วน่าจะแบบว่า มีตัว ผีหรือปีศาจเป็นตัวหมาป่าละมั้ง อ๋อเลยวันนี้อะไรก็ไม่รู้ โอ้ ใครอ่านออกก็อ่านไปครับ ผมก็ไม่อ่าน เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไปเอาอ่านเองนะครับ บ้านลามกเฮ้ยไม่ใช่ บ้านอะไรวะ ไม่ใช่บ้านสกปรกบ้านเก่าแก่มั่งนอนครับเป็นอย่างนี้ ซิงค์ ในนั้นอะไรอะ เยี่ยม โอเคก็รูปแบบอุ้ย save รูปแบบการเล่นก็เล่นใช้ ลูกศรขึ้นเดินลงซ้ายขวาอย่างนี้ กด Z กด Z เพื่ออะไรอะโดของอย่างนี้กด Z นี่คือการกด Z กด แล้วกด X เพื่อเปิดหน้าต่างอะไรพวก item สลิปออกจากเกม คอมพิวเตอร์ โอ้คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ ห้องน้ำมีอะไรเปล่า สำรวจทั้งหมด ลงล่าง อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรอะ ใครก็ไม่รู้ เฮ้ยอะ แล้วเงินที่ไปไงอะ ไม่มีอะไรเลย ขึ้นบนเนาะ เฮ้ย โอ้ครับ ฮัลโหลสวัสดี สวัสดี อะไรวะเนี่ยประมาณนี้มั้ง อะไรไม่รู้ไปอันนี้ไม่เคยขับนี้ไม่เคยเห็น เฮ้ยสกายใครทักมาถุย อะไรก็ไม่รู้ อะไรเพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรกันเนี่ยโอ้ นี่คือรูอะไรเหมือนว่า มันจะทำได้หรือ ไปเยอะเซฟกัน เอะ อะไรวะ ไม่ไปได้ โอเค แล้วเป็นเวลากี่หรือเปล่าเวลาเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปห้องคอมจากลักษณะเรียนน่าจะมีเมลมั้งเมลใส่ในคอม เอาไม่มีอะไร ต้องมาแก้ไขปัญหาอีกเด็กมีปัญหาหาไม่เข้าใจก็ไม่ต้องหา ถุย เกมนี้ทำยังไงก็ไม่รู้ อะไรอ๋อ อะไรก็ไม่รู้ นี่ก็ ทีวี นอนดิโอ้โห โอ้โหมันกำลังให้นอน เงือบเลย มันคือ เสียงนึงครับเสียงเกมมันดังแค่นี้ไปเปิดเสียงเอ๊ะเปิดเสียงดังสุดยัง นี่ครับ อ๋อดังสุดแล้วนี่ อะไรอ่ะ How I อะไร You love I and I love you Saving saving save โอ้โห ไม่ออกแล้ว เนื้อทางยาว กลัวผีเนี่ยปกติเรื่องนี้เราไม่ค่อยจะกลัวมากหรอก กลัวแค่แต่มันที่กลัวเพราะว่าเล่นครับเอ๊ะไม่ฮับไลท์การที่มอสมา ไม่กลัวอะไรอย่างนั้น ก็ให้เราเดินกลับมานอนที่ห้องใช่ไหม อุ้ยโอ้โห อะไรวะ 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 อังขึ้นนี่ไม่ใช่อะไรไม่รู้ ฮ่า ก็นอน ไม่นอนด้วย อะ ได้โน้ตบุ๊กบอ เฮ้ยอ๋อนั่น อะไรไม่รู้ ไปไม่ออกโน เฮ้ยมัน part นี้เป็น part สั้นๆก็ได้ เกมหลอนนี้ไม่ได้มานานแล้วอะ เกมหลอนไม่ได้มานานแล้ว อะไรอะ อีกแล้ว โอ้ เอามั่ง save ก่อน อะอะไรวะอ่านไม่อ่าน โอ้ ภาษาเลยอะ มันก็ให้เราทำอะไร แล้วก็ save อีก save หลายรอบ ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยอุ๊ยโอ้ยดุ้ง เย่เย่เย่อะไรไม่รู้สร้อยยอดทวนหงุดเงี้ยวอะไรด้วยอ๋อเราไปเคาะประตูหงุดเงี้ยวใครเข้า แวะบ้าอะไรก็ไม่รู้ save ถึง save ไงเข้าไม่ได้ เอามาแล้วให้มา เอ้ย ลูกสาวเขาหรือเปล่าโอ้โห นี่ก็เกมไฟล์เล็กนะครับโหลดผมเพียงแค่2 นาทีลง อ๋อแม่ นี่เป็นอะไรอะสามบัวพาลีกันหรือว่าเป็นแม่ของเขา เอ้ยนี่มันเด็กนะวะเอ้ยนี่แม่เขา แม่อะไรไม่รู้แม่โอเคไหมประมาณนี้ โอ้ไม่ อะไรอะแม่โอ้ไม่ก็ไม่รู้ Good you look อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกแล้วภาษาอังกฤษ แม่ง โอ้โอ้ เสียงอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหยืนขึ้น นั่นบอกแล้วว่าให้หนีอุ๊ยหมอ บอกให้ยืนทำไมอย่ายืนขึ้นดิอย่าเพิ่งของขึ้นโอ้โหหมอ ขอแล้วอ่ะกลับไปนอนมั้งประมาณนี้ What are you อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ไปไม่ออกอ่านออกนะบอกแล้วอ่านออกไปไม่ได้ แล้วคุยกับแบงค์หงุดเงี้ยวอะไรกันไม่รู้ พยาบาลกับหมอพยาบาลคุยกับลูกหมอคุยกับแม่ I'm sorry I ไม่รู้ชื่อตัวละครเรา มาฉันขอโทษอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันภาษาอังกฤษเนี่ย โอ้ยคันหลังเกากัน ไปต่อ ให้เราออกว่าอ๋อขอโทษหน่อยจริงๆแบบว่าให้เรากลับบ้านไปก่อนแม่ อะไรไม่รู้ แม่ แบบให้ลูกไปโรงเรียนอะไรมั้ง ไม่ อะไรไม่รู้ อะไรอู้ พี่ ขอร้องกลับไปก่อนเถอะประมาณนี้ละมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โหเขาฝึกบาร์ก อะไรวะ ลูกจะดีของพ่อแม่ต้องเป็นห่วงแม่ มากลับ เฮ้ยฮัลโหล สวัสดีอะไรมี ด็อกก่อนด็อกมันจะเรียกด็อกเตอร์เราจะไม่เรียกเขาว่าด็อกเตอร์เรียกว่าด็อก อ๋ออะไรก็ไม่รู้ โอเค yes อะไรก็ไม่รู้มันร้อนทุกที่เลย ที่นอนก็ร้อนมีใครเปิดน้ำไว้ไม่ยอมปิด ยิ่งมีตังค์น้อยๆอยู่จ่ายไม่ได้ กลับมากลางคืนอีกแล้ว อะไรวะ เอฟ ห้องน้ำเปล่า ไม่มีอ่ะ ปกติอะ นอน ไม่ยังไม่เคย เกิดอะไรขึ้นวะ รู้ทุกอย่าง อุ้ยคัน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  ไม่มีอะไรอะห้องคอม อ๋อเก้าอี้ เออว่ะ ทำอะไรกับเก้าอี้มันไม่ได้เลย หรือว่าอันนี้ อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก อะไรอะ ได้อะไรมาอ๋อ อะไรวะ Save no I same โอเคอ่ะ ไอเทม อย่าสนใจ ไม่นอนดีกว่า อีกแยะ Hello แยะสวัสดี Hey how are you doing อะไรยังไม่รู้แปลออกอ่านออกแล้วอ่านออกน่าจะแปลบ่ได้ good good ดีดีอะไรไม่รู้ โอ้ยไม่รู้ผมจะไม่แปลผมจะไม่เล่นเนื้อเรื่อง ถ้าเล่นเนื้อเรื่องหาของผู้อื่นดูเอง แต่ผู้อื่นเขาจะลงเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ้าอยากรู้ก็ต้องส่งลิงก์โหลดไปให้ลิงก์โหลดก็อยู่ด้านล่างนั้นก็บอกพี่ใครก็ได้พี่ออยพี่เอกอะไรอย่างเงี้ยบอกก็ได้ครับ ช่วยเล่นให้หน่อยผมเล่นเอา ตัวรอด ที่เกียจแปล ที่เกียจมาพึ่งGoogle ท้าแล้วนะครับ อ้าวไม่ใช่ สิบ อ๋อ what the เอ้า what the fuck โอ๊ย อะไรวะ connect อันทูเงี้ยเก่งอังกฤษมากเลย ถุย อุ้ยคัน นี่ก็ผิดลืมไป นั่นคือรอยอะไร ดึกแล้วออกไปข้างนอก ไล่เรานอน ติดตา เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นนะเว้ย เฮ้ปิดตาเลยอะ เกมหล่อไม่ได้มานานแล้วกลัว เฮ้ อะไรวะ ออกข้างนอก งั้นสวัสดีผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับน่ากลัวเกมเนี้ย ก็เอาไปโหลดเล่นกันเยอะนะครับนี่ผมให้ลิงก์โดยตรงเลย แล้วผมนี่มาขอสวัสดีนะครับ